เคยสงสัยกันไหมครับว่าสบู่ก้อน สบู่เหลว แตกต่างกันยังไง และแบบไหนเหมาะกับสภาพผิวของเรามากกว่ากันครับ สวัสดีครับ อยู่กับรู้แล้วต้องแชร์กันอีกเช่นเคยนะครับ หลายคนคงไม่รู้ใช่ไหมล่ะครับว่าสบู่ที่เราใช้อาบน้ำล้างหน้าล้างมือกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ยมันต่างกันยังไง ซึ่งสบู่โดยทั่วไปนะครับจะเป็นอยู่ในรูปแบบของสบู่ก้อนรูปทรงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแบบเหลี่ยมแบบก้อนแบบกลมแบบรีนะครับ หรืออยู่ในรูปแบบของสบู่เหลวในบรรจุภัณฑ์ต่างๆ แบบนี้แบบนี้แล้วก็แบบนี้ ซึ่ง texture ของทั้งสองแบบนะครับ ทั้งสบู่ก้อนแล้วก็สบู่เหลวเนี่ยก็น่าจะแตกต่างกันนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาทดลองใช้ทั้งสองแบบเลยนะครับ ว่าหลังใช้แล้วเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง สำหรับสบู่ก้อนนะครับ ก็หลังจากใช้แล้วเนี่ยก็คือมันเกิดฟองได้ง่ายมาก แล้วก็ฟองเนี่ยค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับ ใช้แล้วก็รู้สึกว่าผิวเนี่ยสะอาดขึ้นทันทีเลย ไม่หลงเหลือความมันคราบเหงื่อไคลต่างๆเลยนะครับ รู้สึกว่าแบบเนี้ยชอบมากๆเลยนะครับ ส่วนสบู่เหลวนะครับ แบบนี้นะครับใช้ง่ายแต่ว่า ฟองเนี่ยค่อนข้างน้อยกว่าสบู่ก้อน และที่สำคัญคือหลังจากใช้ไปแล้วอ่ะตัวสบู่เหลวเนี่ยมันจะลื่นผิวทำให้เรานะครับรู้สึกว่าผิวเนี่ยมันมีความชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลานั่นเองครับ ข้อดีข้อเสียของสบู่ก้อนนะครับ ข้อดีก็คือฟองเยอะแล้วก็ให้ความรู้สึกที่สะอาดมากๆนะครับ หมดจดเลย แต่ข้อเสียเนี่ยก็คืออาจจะไม่เหมาะกับคนที่ผิวแห้ง แล้วก็ไม่เหมาะกับการพกพาไปต่างจังหวัด เพราะว่าเวลาเราใช้เนี่ยมันก็จะเปียกเลอะอาจจะทำให้เราเนี่ยจัดเก็บพกพาไปได้ลำบากนั่นเองครับ ส่วนข้อดีข้อเสียของสบู่เหลวนะครับ ข้อดีก็คือละมุนผิวเวลาหลังใช้ผิวเนี่ยเนียนนุ่มลื่น เหมือนผิวเราเนี่ยมีความชุ่มชื้นตลอดเวลา แต่ข้อเสียเนี่ยก็คืออาจจะไม่รู้สึกสะอาดเท่าสบู่ก้อนครับ เพราะว่าฟองมันน้อย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราจะแยกไม่ออกเวลาเราล้างเนี่ยว่ามันออกหมดหรือยังนั่นเอง และนี่ก็เป็นการทดลองใช้สบู่ของมดนะครับ นั่นก็คือใช้สบู่ก้อนแล้วก็สบู่เหลว โดยส่วนตัวมดเนี่ยชอบสบู่ก้อนมากกว่า เพราะว่ามันให้ฟองที่เยอะมาก แล้วก็ทำให้ฟีลลิ่งในการอาบน้ำอ่ะมันดียิ่งขึ้นนะครับ ให้เรารู้สึกละมุนผิวสะอาดมากขึ้นด้วย อีกอย่างหนึ่งคือเขามีแบบก้อนเล็กๆเนี่ยแบ่งใช้ทำให้มันง่ายแล้วก็พกพาไปต่างจังหวัดเนี่ยได้สะดวกด้วยครับ ทั้งหมดนี้นะครับเพื่อนๆก็ไปลองใช้กันได้นะครับ ทั้งสองแบบเนี่ยก็จะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันออกไปอยู่ที่ว่าเราเนี่ยอยากใช้แบบไหน ชอบแบบไหนก็ใช้แบบนั้นครับ แต่ถ้าเกิดชอบคุณล่ะครับ ต้องทำยังไง สำหรับวันนี้นะครับต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้มดด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าว่าจะมีอะไรดีๆมาแชร์อีกสำหรับวันนี้สวัสดีครับ